หลาย ๆ ท่านนะครับที่ใช้รถ Toyota Vellfire Alphard Lexus อยู่นะครับจะสังเกตนะครับว่าเวลาเรานั่งจะมีความรู้สึกว่ามันโยนมากนะครับอย่างเช่นเวลาเราลงคอสะพานหรือลอยต่อถนน เรารู้สึกทันทีเลยว่าโอ้โหรถมันมันเด้งขนาดนี้เนี่ยแรง โอ้โห ชัดเลย ตัวเรานี่แทบจะหลุดออกจากเบาะเลยต้องนั่งเกร็งขมิบตูดทุกทีคันนี้นะครับเลือกเป็น เค ดับเบิลยู รุ่น วี สาม ลูกค้าที่ติดตั้ง เค ดับเบิลยู กับเราไปนะครับนอกจากการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับมีการตรวจเช็ค คิว ซี ที่มาตรฐานของเรานะครับเรารับประกันให้ สอง ปีเต็ม และการรับประกันของเรานั้นขึ้นตรงกับทางเยอรมันนะครับมาดูกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเฮียรีวิววันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับเราใช้ช่วงล่างนะครับที่จะให้เลือกอยู่นะครับเป็นระหว่าง H-Drive นะครับหรือว่าจะเป็น เค ดับเบิลยู สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็น เค ดับเบิลยู รุ่น วี สาม เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ช่วงล่างนะครับให้นุ่มหนึบหลาย ๆ ท่านนะครับที่ใช้รถ Toyota Vellfire Alphard Lexus อยู่นะครับจะสังเกตนะครับว่าเวลาเรานั่งจะมีความรู้สึกว่ามันโยนมากนะครับอย่างเช่นเวลาเราลงคอสะพานหรือลอยต่อถนน เรารู้สึกทันทีเลยว่าโอ้โหรถมันมันเด้งขนาดนี้เนี่ยและที่สำคัญนะครับ สังเกตนะถ้าคุณเป็นเบาะหนังไม่ใช่ Alcantara นะ Alcantara มันยังพอที่จะ ดึงตัวเราให้มันหนึบกับเบาะนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นเบาะหนังที่มันลื่นนะมันรู้สึกว่าโอ้โหตัวเรานี่แทบจะหลุดออกจากเบาะเลยต้องนั่งเกร็งขมิบตูดทุกที นะอ่ะโอเคในคลิปนี้นะครับผมพามาชมงานติดตั้ง เค ดับเบิลยู นะและพูดถึงเรื่องการรับประกันด้วยนะติดตั้งชุด จี ที เสร็จเรียบร้อยแล้วชุด จี ที นะครับเป็นชุดมือหนึ่งนะครับหน้าท้ายแล้วก็พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับในวันนี้ก็คือ เค ดับเบิลยู เนี่ยอันนี้ชุดหน้าเบิกของแท้มือหนึ่ง Made in เยอรมันนะครับส่วนลูกค้านะครับที่เลือกติดตั้ง เค ดับเบิลยู กับทางศูนย์บริการของเรานะครับรับประกันให้ สอง ปีเต็มนะครับรับประกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับของเรานะครับขึ้นตรงตัวแทนที่เยอรมันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่อ่ะ ในส่วนของเรื่องการรับประกันนะครับทางศูนย์บริการของเรานะครับลูกค้าที่เข้ามาติดตั้ง เค ดับเบิลยู กับของเรานะครับเรารับประกันให้ สอง ปีเต็ม และการรับประกันของเรานั้นขึ้นตรงกับทางเยอรมันนะครับมาดูกันนะครับ อ่านี่นะฮะในกล่องนะครับก็จะมีสมุดนะครับที่เป็นคู่มือนะครับ install การติดตั้งนะครับแล้วก็ ตัวที่จะไว้ลงทะเบียนการรับประกันนะครับเป็นใบแท้แบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับคุณไม่ต้องกรอกลงตรงนี้นะเพราะของเรานั้นใช้เป็นออนไลน์นะครับทางศูนย์บริการของเราเนี่ยถ้าลูกค้าเข้ามาติดตั้งกับของเราทีมงานนะครับจะช่วยลงทะเบียนนะครับ serial number part number ตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว part ของตัวโช้คนะครับแล้วก็ตัวเลขข้างกล่องเนี่ยเขาจะบอกระบุให้เลยนะครับว่าให้มากรอกแบบนี้นะครับแล้วก็กรอกลงในออนไลน์นะครับแล้วก็ทำการลงนะครับ set up ว่าเรา set up ตัวด้านหน้านะครับและโช้คเนี่ยไว้ตำแหน่งที่เท่าไหร่ความสูงนะครับหรือในเรื่องของความสูงนะครับจุดต่างๆที่เขาบอกมาเนี่ยครับก็คือลงไว้ออนไลน์หลังจากนั้นนะครับพอลงปุ๊บก็เริ่มการรับประกันทันทียาวนานถึงสองปีเลยทีเดียวนะครับของทางศูนย์บริการของเรานะครับให้คุณได้มั่นใจเต็มๆนะครับว่าถ้าติดตั้งโช้ค เค ดับเบิลยู ของเรานะครับของเรานั้นลงทะเบียนให้คุณได้ทันที คราวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูการติดตั้งนะครับตอนนี้ข้างหน้าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เราตั้งไว้ระดับกลางนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการใส่ล้อแล้วเราลดลงนะครับเพื่อจะจัด fitment อันนี้สำคัญมากๆนะครับ fitment ของรถนะครับความสวยงามความเตี้ยของรถนะครับแล้วก็ปรับตัวโช้คนะครับให้ได้ค่าที่เหมาะสมเดี๋ยวไปชมความสวยงามการติดตั้งของคันนี้ก่อนนะครับทั้งข้างหน้าและข้างหลังครับ ท่านใดนะครับที่สนใจติดตั้งช่วงล่างนะครับเพิ่มสมรรถนะของรถในการขับขี่ให้ดีขึ้นสามารถติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้เลยฝากติดตามนะครับใน อี พี ต่อไปเทสรถคันนี้กันนะครับว่าเป็นอย่างไรช่วงล่าง เค ดับเบิลยู วี สาม ครับ